และวันนี้เราอยู่กันกับ Last Guest หลังจากเดินทางมาอย่างยาวนานด้วยความเหนื่อยล้า ผมเลยตัดสินใจแวะพักที่โรงแรมเล็กๆข้างทาง โดยที่ไม่คาดคิดว่านั่นจะนำไปสู่เหตุการณ์สุดสยอง เย้เอ้า นี่เป็นใครครับเนี่ย <laughs> ช่างซ่อม ในวันหนึ่งที่ฝนพรำหนุ่มน้อยคนหนึ่งชื่อไอโตบอยได้ขับรถผ่านมา แล้วก็ผ่านไปแล้ว อ้าว เห็นป้ายโรงแรมอยู่ไกลๆนะครับ นี่คือผมเองหล่อไหม ผมขับรถมาจากกรุงเทพกะว่าจะไปหาเพื่อนที่เชียงใหม่ ไปปาร์ตี้ด้วยกันสังสรรค์ดื่มเบียร์แม่ทุกอย่างดูดีมาก แต่แล้วอยู่ๆก็มีงานเข้า ผมถูกเรียกให้กลับที่กรุงเทพโดยด่วน โอ้ต้องกลับไปทำงานเซ็งมากเลย และตอนนี้หลังจากขับรถมาตลอดทั้งคืน ตาของผมก็ใกล้จะปิดแล้ว ผมเหนื่อยมากๆและฝนก็ตกหนัก ผมเลยตัดสินใจว่าจะแวะพักแถวโรงแรมข้างทางแถวนี้ อาบน้ำให้ตัวเองผ่อนคลายซะหน่อยแล้วก็เข้านอนเพราะตอนนี้ผมขับรถไม่ไหวแล้ว ผมเหนื่อยอย่างกับหมาแก่ๆตัวหนึ่งอ่ะ ผมต้องการพักผ่อนจริงๆ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวของผมในวันนี้ที่จะได้เจอกับโรงแรมสยอง ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ มารอดูกันว่าโรงแรมนี้จะต้อนรับผมยังไง เหนื่อยเหลือเกิน ตาของฉันกำลังจะปิดแล้วเนี่ย เอาล่ะ ฉันต้องไปที่แผนกต้อนรับของโรงแรมและเช็คอิน จะได้เข้านอน โอเค เดินได้แล้วนะครับ ตอนแรกตกใจเดินไม่ได้ <laughs> และนี่คือล็อบบี้โรงแรม แอบส่องดูสิ ไม่เห็นใครข้างใน โอ้ยนั่นมีพนักงานอยู่ โอเคสวัสดีครับ ผมมาขอเข้าพักห้องที่นี่ พอจะมีห้องว่างให้ผมในคืนนี้บ้างไหมอ่ะ ผมเหนื่อยมากเลยขับรถมาทั้งวัน ห้องหมายเลข7ว่างอยู่ เยี่ยมเลย ผมเอาห้องนั้นเลยแล้วกัน ว่าแต่เท่าไหร่ล่ะ แล้วมีอะไรอยู่ใกล้ๆแถวชั้น2บ้างหรือเปล่า ไว้มาจ่ายตังค์ตอนเช้าละกัน ห้อง7นะอยู่ชั้นแรก และห้องข้างๆไม่มีคนพักอยู่ เอากุญแจไปได้เลย โอเค ห้องเบอร์7นะครับ ว่าแต่ทำไมโรงแรมนี้เหมือนโรงแรมร้างเลย ไม่เห็นมีคนเข้าพัก ความจริงก็มีแขกพักอยู่ แต่บางทีเราอาจจะมองไม่เห็นด้วยสายตา อย่าลืมเซ็นชื่อที่สมุดด้วย ให้เซ็นชื่อเหรอ ให้ตายเถอะ นี่จำเป็นด้วยเหรอเนี่ย ผมง่วงนอนจะแย่แล้ว ชื่อแล้วก็วันเดือนปี ทุกคนก็เซ็นทั้งนั้น แค่นั้นก็เสร็จแล้ว โอเคก็ได้ผมจะเซ็น ปกติแล้วที่นี่เงียบแบบนี้เลยหรือเปล่า หรือเฉพาะเวลากลางคืนน่ะ ยังไงผมขอเตือนว่า หลังเที่ยงคืน ห้ามมาป้วนเปี้ยนแถวล็อบบี้เด็ดขาด โอ้เจ้าของโรงแรมเขาก็เข้มเหลือเกิน ที่นี่มันอะไรกันแน่เนี่ย ดูเหมือนจะไม่ได้รับการซ่อมแซมมาเป็น100 ปีแล้วนะเนี่ย พวกเขาเข้ามาและก็จากไป แต่ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่จะได้รอดออกไปนะ ฮะนี่คุณพูดเรื่องอะไรเนี่ยล้อเล่นหรือเปล่า หลังเที่ยงคืนห้ามส่งเสียงดังเด็ดขาดห้ามมองออกนอกหน้าต่างและห้ามเปิดประตูถ้าหากมีใครมาเคาะ เดี๋ยวก่อนเปิดประตูก็ไม่ได้เหรอหมายความว่าไงเนี่ย เอากุญแจแล้วเข้าห้องไปซะ ฟังนะนี่คุณกำลังทำผมกลัวนะเนี่ยอย่างน้อยช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคืออะไรกันแน่ รีบเซ็นชื่อและเขียนวันเดือนปี ก็ได้เข้าใจแล้วเซ็นแล้วพอใจหรือยังที่นี่มันบ้าบออะไรกันเนี่ย ห้องหมายเลข7อยู่เงียบๆแล้วก็ฝันดี โอ้นี่มันโรงแรมผีชัดๆผมว่าพนักงานต้อนรับนี่ก็ผีคือมันเป็นโรงแรมร้างที่ไม่น่ามีคนอยู่แล้วหรือเปล่าที่นี่ บ้าเอ้ยพนักงานต้อนรับนี่ยังกระบอดเลยมันทำฉันขนลุกไปหมดเมื่อกี้ทุกคนเห็นแววตาของเขาไหมแววตาของเขาว่างเปล่าด้วยล่ะและเขาบอกว่าห้ามมองออกนอกหน้าต่างซะด้วยถึงที่นี่จะแปลกๆก็ตามแต่ว่าผมเหนื่อยมากแล้วอ่ะผมไม่แคร์เอาเป็นว่าไปนอนพักดีกว่าและรีบออกจากที่นี่พรุ่งนี้กลับเข้าห้องและอาบน้ำนอนกัน โอเค ห้องเราเป็นห้องเบอร์7นะครับว่าแต่ ห้องนี้เปิดไฟอยู่ด้วยเราแอบส่องได้ แต่ห้องข้างๆนี่เหมือนมีไฟเปิดอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ โอ้ยใช่ห้องผมเองนี่นาโถ่เอ้ยเมื่อกี้ก็แอบส่องไปทำไม <laughs> ว้าวแดงมาเลยนะครับห้องนี้ ไปได้เวลาอาบน้ำและเข้านอน หลังจากวันที่แสนเลวร้ายอยู่บนถนนคุกฝุ่นมาทั้งวันก็จะได้อาบน้ำแล้วขอปรับน้ำอุ่นๆและผ่อนคลายหน่อยละกัน เย้ นี่เป็นใครครับเนี่ย <laughs> ช่างซ่อมที่ทะลุกำแพงได้โคตรจะไม่ธรรมดา ยังจะอ้ามอีก ผมตามคุณมาจากโถงทางเดินเพื่อจะมาบอกว่าส้วมห้องนี้มันผิดปกตินะครับจำเป็นต้องซ่อมมีคนร้องเรียนเข้ามาว่าเมื่อวานเขาปล่อยก้อนใหญ่และกดลงส้วมไม่ได้ฮะให้ตายเถอะเพื่อนนี่เอาจริงเหรอ รู้ไหมว่าผมตกใจแค่ไหนเนี่ยที่คุณทะลุกำแพงเข้ามาได้ว่าแต่มาจากไหนกันเนี่ยไม่เห็นได้ยินเสียงเดินเลยเอาเป็นว่าผมยังไม่ปล่อยบอมตอนนี้หรอกผมจะอาบน้ำส้วมของคุณมันรั่วพวกเราจำเป็นต้องเช็คผมขอเวลาแป๊บเดียว ช่างหัวเรื่องร้องเรียนไปสิผมเพิ่งมาเองนะผมต้องการอาบน้ำไม่ได้ต้องการทิ้งบอมเข้าใจไหมแล้วก็อย่าแอบเข้าข้างหลังคนอื่นเงียบๆแบบนี้รู้ไหมมันตกใจน่ะเลิกยุ่งกับผมสักทีไป โอเคถ้าคุณไม่อยากให้ผมซ่อมตอนนี้ผมจะกลับมาทีหลัง หลังเที่ยงคืนฮะ หลังเที่ยงคืนเหรอนี่คุณพูดจริงเหรอเนี่ยไว้ซ่อมตอนเช้าก็ได้ไม่ใช่เหรอบอกแล้วไงว่าคนเขาจะหลับจะนอนนะเพราะว่าตอนเช้าผมไม่ว่างนะสิคืนนี้ผมจะกลับมาใหม่ ฝันดีแล้วกันนะ เอ้า ไอ้ช่างซ่อมคนนี้มันพิลึกเหลือเกินอะไรกันเนี่ยแถมบอกว่าจะกลับมาตอนเที่ยงคืนด้วยขนลุกไปหมดแล้วโรงแรมนี้มันเริ่มแปลกแล้วก็แปลกขึ้นเรื่อยๆเลยโอเคช่างมันเถอะอาบน้ำดีกว่าค่อยคิดที่หลัง โอ้โหเกมนี้มีความผสมระหว่าง Visual Novel กับ ว่าไงดีเกมผีมุมมอง 3D นะครับ คือฉากที่เป็นบทพูดอ่ะมันให้เราอ่านเหมือน Visual Novel เลย <laughs> ว้าวในที่สุดก็อาบน้ำได้แล้วเอาละได้เวลาเข้านอนขาแทบไม่มีแรงยืนแล้วเนี่ย ไปครับ ปิดม่านหน่อยไหมเป็นผมปิดแล้วนะคือเขาบอกว่าห้ามออกมองออกไปข้างนอกตอนดึกด้วยอ่ะผมปิดไม่ได้อีกให้ตายเถอะอันนอน ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน <laughs> นอนลูบพุง ฮู้ อุตส่าห์แกล้งหลับแล้วนะยังมีคนมาเคาะบ้าเอ้ยใครมาอีกวันเนี่ยคนจะหลับจะนอน กด E เพื่อตื่นอันนี้ไม่ได้ตื่นอยู่แล้วอ่ะ <laughs> ตื่นอยู่แล้วดิโอ้ยตายตายตายไม่มีให้ส่องด้วย คุณ เจ้าของโรงแรมสุดหล่อคมเข้ม เฮ้ยมาเคาะประตูทำไมอ่ะต้องการอะไรคุณแอบมองมานอกหน้าต่างใช่ไหม ผมบอกแล้วไงว่าห้ามแอบมอง นี่คุณพูดเรื่องบ้าอะไรอ่ะผมนอนอยู่ไม่ได้มองนอกหน้าต่างซะหน่อย เขารู้ตัวแล้วว่าคุณอยู่ที่นี่ ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว ใครรู้เนี่ยพูดปกติบ้างไม่เป็นหรือไงหยุดกวนโอยได้แล้วผมหมายถึงห้องหมายเลข8ห้ามเข้าใกล้กำแพงเด็ดขาด <laughs> ทำไมครับเขาจะทะลุกำแพงเข้ามาเหรอ ห้องหมายเลข8ห้องข้างๆอ่ะนะมันมีอะไรอยู่หลังกำแพงกันแน่น่ะ มันมีรูอยู่ เขาจะมองผ่านรูเข้ามา เขาจ้องมองอยู่ตลอด รูไหนไม่เห็นมีเลย นี่คุณบ้าหรือเปล่า อย่าทำเสียงดังเด็ดขาดเขาไม่ชอบเสียงดัง นี่คุณกำลังทำผมกลัวนะและเขาที่ว่าคือใครน่ะบ้าอะไรกันแน่เนี่ย อย่าแตะต้องกำแพงอย่า มองเข้าไปในรู พูดเรื่องรูอีกแล้วเหรอรูอะไรนักหนาไม่เห็นตลกเลย เขาอาศัยอยู่ข้างในนั้นเขาอยู่มาตลอด อย่าทำให้เขาตื่น ล็อกประตูแล้วห้ามเปิดอีกเลยเด็ดขาด เดี๋ยวก่อนกลับมาก่อนสิเฮ้ยอธิบายยังไม่จบเลยไปไหนวะเนี่ยนี่มันบ้าอะไรกันไอ้พนักงานต้อนรับคนนี้มันบ้าไปแล้วเอาแต่มาพูดเรื่องรูกับชาวบ้านแบบนี้ต้องเป็นคนแบบไหนกันช่างเถอะพรุ่งนี้ก็จะออกจากที่นี่แล้วไม่อยู่แล้วเว้ย โอเคปิดประตู มันมีรูด้วยเหรอครับผมไม่เห็นเลยนะ แต่เขาบอกว่าห้ามเข้าใกล้กำแพงน่าจะเป็นฝั่งนี้หรือเปล่าหรือฝั่งนี้แล้วพี่ไม่บอกฝั่งไหนด้วยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าห้องเบอร์7เบอร์8อยู่ตรงไหนปิดม่านปิดสิปิดไม่ได้อีก อ่ะผมเข้าใกล้กำแพงก่อนแล้วรูผมหารูก่อนเลยผมอยากรู้มากรูตรงไหน หลังนี้ ไม่มีรูเลยครับผมไม่เห็นสักรูหนึ่งหรือว่าหลังตู้นี่ อันนอนดีกว่า ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้อง ใครจะไปหลับลงวะเนี่ยนั่นใครอะโอ้ทำเป็นไม่เห็นแล้วกัน แกล้งหลับแกล้งหลับ หลับจริงแล้วตอนนี้ เอ้ยเช้าแล้วทุกอย่างสดใส บ้าจริงเมื่อคืนนี้มันอะไรกันเนี่ยปวดหัวไปหมดเลยฉันต้องรีบออกจากโรงแรมนี้ให้ไวแล้วแต่ก่อนอื่นต้องไปจ่ายตังก่อนไม่งั้นพนักงานโรงแรมคงไม่ปล่อยเราไปแน่เอาล่ะเก็บของรีบไปจ่ายตังค์แล้วออกจากที่นี่กันจัดมาครับ โอ้เป็นเกมที่สั้นกระชับฉับไวอย่างน้อยก็ไม่มีใครมาซ่อมท่อตอนเที่ยงคืนด้วย ว้าว แต่ภาพข้างนอกนี่บรรยากาศสวยนะครับ Holiday Motel เพิ่งรู้ชื่อโรงแรม ว้าวผมมาแล้วครับผมมาเพื่อ เสียงอะไรกันนะ ตอนแรกเหมือนเสียงนก แต่ฟังดูแล้วเหมือนไม่ใช่ อันนี้เงินผมจะออกจากที่นี่แล้ว เงินไม่เป็นไร แต่ว่าห้องหมายเลข8เขานอนไม่หลับทั้งคืนฮะอะไรห้องหมายเลข8พูดถึงห้องข้างๆอีกแล้วเหรออย่าเข้าใกล้กำแพง เขารู้ทุกอย่างนี่คุณพูดอะไรห้องข้างๆมันมีอะไรกันแน่มันมีรูอยู่ที่ผนังอย่ามองเข้าไปในนั้นเด็ดขาดพูดเรื่องรูอีกแล้วเหรอนี่คุณโอเคหรือเปล่าเนี่ยคุณส่งเสียงดังเขาไม่ชอบเสียงดัง ปิดประตู ฮะเรื่องอะไร อธิบายทีซิได้โปรด ห้องหมายเลข8เขาอยู่ที่นั่นเสมออย่าให้เขาตื่น มันมีไอ้บ้าตัวไหนอยู่ในห้องหมายเลข8กันแน่พูดให้ชัดๆเลยดีกว่ามาไปให้พ้นอย่ากลับมาอีกเขารู้ เขาอะไรใครรู้กันแน่นี่ชอบเล่นปริศนาไทยคำมากใช่ไหมเนี่ยไปอย่ามองที่กำแพงอย่าส่งเสียงดัง ไม่เข้าใจเลยครับผมจะเช็คเอาท์ออกไม่ใช่เหรอทำไมผมอยู่ต่อเนี่ยผมไปแล้วผมขึ้นรถ ซาวดูหลอนนะครับหลอนแบบแปลกๆด้วยความที่บรรยากาศมันเงียบ แอบทำผมขนลุกอยู่นิดนึงเหมือนกันแต่ผมไปแล้ว ผมจ่ายตังค์แล้วไอ้พนักงานต้อนรับคนนี้ต้องเพี้ยนไปแล้วแน่ๆเอาล่ะขึ้นรถแล้วออกจากที่นี่กันดีกว่า ลาก่อน พี่น้อง แล้วเกมของเราก็จะจบเท่านี้อ่ะเฮ้ยรถสตาร์ทไม่ติดเลยเกมยังไม่จบเฮ้ยคงต้องไปหาพนักงานต้อนรับนั่นแล้วถามว่าต้องทำยังไงดี โอ้ เขายังยืนตัวแข็งเหมือน robot อยู่ที่เดิมด้วยนะครับคุณพนักงานแล้วนี่ห้องอะไรอ่ะ เฮ้ยล็อกว่ะแต่ก็ไม่น่ามีอะไรมั้งเป็นทางออกเฉยๆเฮ้ยรถสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ ทำไงดีใช้น้ำมันเครื่องไดเกียวหรือไม่ก็ตามหาช่างซ่อมดูสิเขารู้ทุกเรื่องนั่นแหละหมายถึงไอ้คนที่เข้าห้องผมเมื่อคืนใช่ไหม แล้วจะหาเขาได้ที่ไหนน่ะ เขาอยู่แถวๆนี้แหละเดินไปเดินมาลองขอให้เขาช่วยแต่ว่า อย่าเข้าห้องเบอร์8เอาแล้วทำไมคุณไม่ช่วยตามหาเขาหน่อยเล่าและไอ้ห้องเบอร์8มันมีอะไรกันแน่ ที่กำแพงนั่นห้ามสัมผัสมันเด็ดขาดเขาจะได้ยินคุณ พอกันทีมีแต่คนบ้าให้ตายเถอะช่างซ่อมจะช่วยคุณตามหาเขา อย่าส่งเสียงดังใกล้กำแพงบ้าจริงพูดอะไรไม่รู้น่ารำคาญชะมัด ได้ไม่ตื่นไม่ยุ่งไปดีกว่าโอ้ ไม่รู้เพื่อนจะรำคาญบทพูดหรือเปล่านะครับมีแต่บ้านู่นบ้านี่แต่บทมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะช่วยไม่ได้ ว่าแต่ช่างซ่อมอยู่ไหนครับอยู่ในห้องเราหรือเปล่า มันก็ดูไม่มีที่อื่นที่ค้นได้ละมีห้องหมายเลข8ในที่น่าค้นเอ้ย เอ้ย ไม่มี ในห้อง <laughs> สารภาพว่าผมสะดุ้งตอนแรกแบบไม่ต้องมีเสียง jumpscare เฮ้ยมาทำอะไรในนี้เนี่ย
มาซ่อมส้วมนะสิ
โอ้ยหลบตาแบบนี้โกหกแน่ๆโอเคนายคือช่างซ่อมสินะคือว่ารถผมสตาร์ทไม่ติด
สตาร์ทไม่ติด ทุกอย่างที่นี่ล้วนพังทลายลงแปลกจริงๆ
อยู่ๆก็สตาร์ทไม่ติดเลย จอดอยู่ที่โรงจอดรถน่ะไปดูให้หน่อยดิ
จอดอยู่เหรอ เงามืดมากมายคลืบคลานยามค่ำคืนแต่โอเคเดี๋ยวไปดูให้
ฮะเงามืดอะไรพูดอะไรวะเนี่ย
ไม่มีอะไร รถของคุณบางทีมันอาจจะไม่อยากปล่อยคุณไปก็ได้
ฮะพอสักทีกับเรื่องพวกนี้แค่ไปดูให้หน่อยไป
คุณอยากออกไปอย่างนั้นเหรอทุกคนก็อยากออกไปทั้งนั้นแหละแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะออกไปได้ไปกันเถอะ
โรงแรมนี่มันเป็นบ้าอะไรกันไปหมดครับเนี่ย
อย่าถามอย่าเข้าห้องเบอร์8
พนักงานต้อนรับก็บอกแบบนี้มันมีบ้าอะไรกันแน่
กำแพงนั่นห้ามแอบมองเด็ดขาด พนักงานต้อนรับคนนั้นรู้ทุกอย่าง ผมจะไปซ่อมมันให้
เดินมา หลอนนะครับเราเนี่ย เฮ้แต่เมื่อกี้เขาหลุดมาว่าพนักงานต้อนรับรู้ทุกอย่าง แสดงว่าไอ้ห้องเบอร์8คนที่อยู่คือพนักงานต้อนรับหรือเปล่าครับ เอ๊ะ น่าสงสัยนะเราเนี่ย ที่สำคัญกว่านั้นคือเราพึ่งพาพี่คนนี้ได้แน่ไหม เขาไม่น่าซ่อมรถให้เราได้ผมว่า
เอาล่ะชัดเลยเครื่องยนต์พัง
พี่ยังไม่ทันได้เปิดดูด้วยซ้ำพี่รู้ได้ไง
น่าจะต้องส่งไปซ่อมสักวันสองวันน่ะ
วันสองวันเลยเหรอแต่ผมอยากออกจากที่นี่วันนี้
ยังไงก็ซ่อมไม่ทันในวันนี้หรอกนะ ผมต้องการอะไรมากกว่านี้รอก่อน
เยี่ยมเลยต้องติดอยู่ที่นี่อีกวันสองวันเหรอเนี่ยไอ้รถสั่งกับบวยเอ้ย ตอนนี้หิวจะแย่แล้วท้องร้องไปหมดลองไปถามพนักงานต้อนรับดีกว่าว่าแถวนี้มีอะไรกินบ้าง จัดไปครับอุ้ย อ๋อยังอยู่นึกว่าหาย <laughs> คือเมื่อกี้เห็นแค่เครื่องคอมของเขานะครับหรือไม่ใช่คอมนะสวัสดีครับคุณพนักงานคุณคงไม่ได้เป็นเชฟด้วยหรอกใช่ไหม เฮ้ยมีอะไรกินบ้างหิวจะแย่แล้ว
อาหารในห้องเบอร์8
<laughs> เดี๋ยวทำไมไปอยู่ในห้องเบอร์8ห้องเบอร์8นี่คุณพูดจริงเหรอผมแค่หิวไม่ได้มาเล่นทายปริศนาเข้าใจไหมเนี่ย
อาหารนี่เบอร์เกอร์ของคุณมันอยู่หลังเคาน์เตอร์
เฮ้ยโอเคขอบใจนะว่าแต่นี่เนื้ออะไรเนื้อวัวหรือเปล่าดูดีน่ากินเชียว
ใช่แล้วล่ะมันคือเบอร์เกอร์ เนื้อวัว
โอเค โต๊ะก็ตรงนี้แหละครับแหมมีที่นั่งให้พร้อมดีจังเลย เนื้อวัวแน่นะแน่ใจนะว่าไม่ใช่เนื้อของแขกที่เข้าพักคนก่อน กิน เราคงไม่มีทางเลือกนะครับ เรื่องคือหันหลังไม่ได้ซะด้วยตอนกิน แม่ อร่อยอร่อย เสียงอะไร ใจคอไม่ดีเลย เป็นว่าผมไม่หันแล้วกันนะน่ากลัวมาก เรียบร้อย เนื้อที่เบอร์เกอร์นี่รสชาติแปลกชะมัดเลยอ่ะกินแล้วรู้สึกอยากอ้วกโอเคนั่งเล่นอยู่นี่จนเย็นเลยแล้วกันนะยังไงก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วหลังจากนั้นค่อยเข้านอน โอ้โห เมื่อกี้ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆเจออะไรฉากเมื่อกี้คอมเมนต์มาได้นะผมไม่เห็นนะแต่เสียงมันดูน่ากลัวเอาล่ะค่ำแล้วได้เวลาเข้านอน ฮะ พี่นั่งอยู่นี่นานเหมือนกันนะครับ อ้าวพนักงานโรงแรมหายแอบไปดูด้านหลังหน่อยมีแต่จอไม่มีคอม อะไรครับเนี่ย แล้วรถเราก็ไม่อยู่แล้วทีนี้ผมเดินออกจากที่นี่เลยได้ไหม ไม่อยู่แล้วไกลปู เป็น homeless ดีกว่าอยู่ที่โรงแรมแบบนี้ออกไม่ได้ <laughs> โรงแรมนี่มันขังผมไว้ โอ้แล้วห้องเราก็เปิดอาซาปิดห้อง ได้เวลาอาบน้ำเข้า เจ้าว่าไปอยู่มาสักพักเริ่มสงสัยแล้วว่ามีอะไรที่กำแพงน่ะพนักงานนั่นเอาแต่พูดย้ำๆอยู่แบบนั้นบางทีอาจจะมีรูซ่อนอยู่หลังภาพวาดจริงๆก็ได้นะภาพนี้เหรอ โอ้ ก็ไม่ใช่นี่หรือว่าอันนี้ โอ้ ห้องเบอร์8ไม่อยู่หัวเตียงเฮ้ยนี่เหรอรูที่เขาพูดถึงไอเราก็เป็นคนชอบส่องรูด้วยสิอยากรู้เลยว่ามีอะไร เอาละ เป็นเพื่อนๆจะส่องไหมครับ โอ้ ช็อตเด็ดกีฬามันทำไมส่องมาเจอแบบนี้ โอ้ แทงไม่ยั้งเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้ลุงหัวโล้นที่มามองนอกหน้าต่างเรานี่หว่าเฮ้ยมีคนฆ่ากันอยู่ห้องข้างๆเราต้องรีบโทรเรียกตำรวจแล้วกด E เพื่อหยุดแอบมอง เอาละตูเอาใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีออกเลยเหรอออกได้ได้โทรเรียกตำรวจที่ไหนวะไม่รู้ไปแล้วไปแล้ว go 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 แถวนี้น่าจะมีโทรศัพท์นี่ไงมี2เครื่องโทรเลยโทรไม่ได้เหรอทำไมวะเฮ้ยแปลกๆโทรศัพท์มีไว้ทำไมเนี่ยของตกแต่งเหรอครับของปลอมหรือเปล่าเอาว่าวิ่งไปแจ้งความแล้วกันแบบ manual แบบคลาสสิก <laughs> โรงพักอยู่ไหนไม่รู้วิ่งไปก่อนเอาออกไม่ได้อีกทีนี้ สุดท้ายกลับมาตายหลังโทรที่ห้องเรามีโทรศัพท์นี่หว่าเฮ้ยต้องรีบโทร เดี๋ยวต้องแขวนภาพกลับไปที่เดิมก่อน โอเคโอเคโอเคเพื่อความเนียนนะครับ ไม่รู้แน่นอนนะปิดมิดชิด โทร191ได้โปรดคุณตำรวจช่วยผมด้วย มีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นที่ห้องข้างๆอ้าวทำไมโทรไม่ติด เรียบร้อย ตูดตูดตูดอย่างเดียวเลยเนี่ยฮะตำรวจไม่รับสายเลยหรือว่าโทรศัพท์นี่มันเสียกันแน่นะ นี่ตูเพิ่งเห็นคนฆ่ากันห้องข้างๆจะให้นั่งรอเฉยๆอย่างนั้นเหรอตอนนี้หัวใจเต้นจนแทบจะแตกอยู่แล้วบ้าเอ้ย โอเคฉันต้องหายใจเข้าลึกๆหายใจก่อน ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรที่เราทำได้ในตอนนี้นอกจากล็อกประตูและเข้านอนพระเจ้าหวังว่าไอ้ฆาตกรนั่นจะไม่มาฆ่าเราในคืนนี้ผมไม่อยากตายอยู่ที่โรงแรมห่วยๆนี่หรอกนะ โอเคล็อก ล็อกทำไมเปิดอะล็อกคือเปิดอะ <laughs> ล็อกยังไงวะเนี่ยเฮ้ยหรือนอนเลยอ่ะถือว่าล็อกแล้วละกันสมมุติว่าล็อกแล้ว โอ้โห น่ากลัวมากนะครับ แต่ฉากฆาตกรรมเมื่อกี้โคตรจี้ คือแอนิเมชันมันจี้นะแทงรัวๆ รอดมาได้อะ ขอบคุณพระเจ้า ในที่สุดก็ตื่นขึ้นมา เขาไม่ฆ่าฉัน ผมต้องรีบไปคุยกับพนักงานต้อนรับแล้วบอกเขาว่ามีคนฆ่ากัน โอเค แต่พนักงานต้อนรับก็จะรู้สิว่าเราแอบมองห้องข้างๆน่ะ โอ้ยผมเสียวโดนจ้ำผมเลยถอย ไม่โดนไปแล้ว แย่แต่รถเรายังไม่กลับมาเลยอ่ะโอ้โคตรแย่ คุณพนักงานผมอยากใกล้ชิดคุณมากกว่าที่เคยขอคุยตรงนี้ เฮ้ยเมื่อคืนผมเห็นคนฆ่ากันในห้องเบอร์8เราต้องรีบโทรเรียกตำรวจแล้ว
นี่คุณมองผ่านรูอย่างนั้นเหรอ บอกได้ไงว่าไม่ให้มอง
ช่างเถอะน่ามีคนฆ่ากันเลยนะรีบโทรเรียกตำรวจสิ
ตำรวจไม่มาหรอก เสียงโทรศัพท์มีแต่ความเงียบ
บ้าอะไรเนี่ยตำรวจจะไม่มาได้ไงคุณต้องทำอะไรบางอย่างแล้วนะ
เขารู้หมดแล้วว่าคุณพูดอะไรคุณไม่มีทางได้ออกไป
ใครรู้หมายถึงไอ้บ้าเบอร์8น่ะเหรออย่าบอกนะว่าคุณร่วมมือกับเขาน่ะ
ล็อกประตูห้องอย่าเข้าใกล้กำแพงอย่าส่งเสียงเด็ดขาด
ล้อเล่นเป็นเด็กไปได้ผมไม่นั่งรอเฉยๆแล้วรอให้มันมาฆ่าผมหรอกนะ
ไปซะขึ้นรถของคุณหนีไปก็ตามใจแต่สุดท้ายเขาจะตามคุณไปอยู่ดี
ก็ได้ผมขึ้นรถหนีแน่ อย่าให้เจอรถเฉียว ไม่อยู่แล้ว บ้าจริงเรื่องพวกนี้มันมากเกินไปแล้ว ฉันต้องออกจากที่นี่ตามหาไอ้ช่างซ่อมนั้นดีกว่าแล้วถามดูว่ารถเราเป็นไงบ้างอ่ะต้องรีบออกไปก่อนที่มันจะสายเกินไปแล้วผมเจอ เขาอยู่ชั้น2นะกำลังดูอย่างสบายใจโอเคโอ้แต่บรรยากาศโรงแรมรอบๆนี่ตกแต่งใช้ได้นะครับแสงเงาเกมนี้สวย โอ้ยกว่าจะเดินมาถึงให้ตายเถอะ อย่าบอกนะว่าตรงนี้มีบันได ผมก็อ้อมซะไกลเลย เฮ้ยคุณช่างซ่อมรถของผมเป็นไงบ้างนะผมต้องรีบออกจากที่นี่แล้ว
รถของคุณเกือบจะพร้อมแล้วมันน่าจะซ่อมเสร็จในเย็นวันนี้
เย็นวันนี้เหรอแต่ผมอยากออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะไม่อยากอยู่ที่นี่อีกแล้ว
ทำใจให้สบายนะแค่รอให้อะไรมาส่งแค่นั้นเอง
นั่นมันนานเกินไปแล้วช่วยรอให้เร็วกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ
รอยังไงให้เร็วกว่าเดิมล่ะเนี่ยไปอยู่ในห้องไป แค่อย่าเข้าใกล้กำแพง
อ่ะ พี่รู้ทุกอย่างเลยนี่นะ <laughs> ดูเหมือนว่าเราต้องรอจนมืดสินะ อ้าว โอ้แล้วมันตัดฉากเรามาบ้าจริงพอมืดแล้วไอ้ช่างนั่นก็ไม่เห็นโผล่มาเลยทั้งที่สัญญากันไว้ดิบดีว่าคืนนี้จะไปดูดอกไม้ไฟด้วยกันอุตส่าห์ช่วยไปออกเดทให้ตายเถอะช่วยไม่ได้กลับเข้าห้องแล้วกันนะ โอ้โห ผมลงทางนี้ได้ไหม เอ้ยจิ้ว <laughs> ลงทางลัดได้นี่นะโอ้แต่ผมไม่กล้ากลับเข้าห้องเนี่ย น่ากลัวนะครับพนักงานโรงแรมก็หายไปแล้วมันไปซ่อนตัวก่อนผมอีกห้องเรานี้ไม่น่าปลอดภัยอ่ะเปิดโล่งโจ้งขนาดนี้ ใครๆก็เข้ามาได้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนฉันจำได้ว่าเอารูปภาพแปะไว้ที่กำแพงแล้วไม่ใช่เหรอทำไมรูปภาพถึงหายไปอ่ะ คุณพนักงานโรงแรม ทำไม เรียบร้อยมันเห็นเราแล้วด้วย เฮ้ยฉันจบเหแล้วทำไงอะแอบในตู้แอบในตู้แอบในตู้ไม่ได้เข้าห้องน้ำปึ๊บแนบเนียนไม่มีทางที่มันจะหาเราเจอ ใช่หรือไม่เพื่อนๆว่ารอดไหม ออกหน้าต่างได้ไหม ไม่ได้เหรอ ผมได้ยินเสียงเปิดประตูไม่รู้จริงไหมแต่เหมือนได้ยิน
รอดเหรอ โอ้
ว้าวมาขอแล้ว ผมไม่เปิดแน่เพื่อนๆ ไม่เปิดแน่ หาทางออกทางอื่นมีไหมเนี่ยหน้าต่างนี่ทำไมเราปีนไม่ได้ครับโอ้โหแย่เลย ผมว่าน่าจะไม่มีทางเลือกนอกจาก ปืนน่ะ นั่นปืนหรือเปล่าหรืออะไร เอ๊ะ
นี่ผมเองช่างซ่อม รถของคุณพร้อมแล้วทุกอย่างปกติดี
เอาล่ะพวกเราออกจากที่นี่ได้แล้วใช่ไหม
ใช่ไปกันเลยกุญแจอยู่ในรถแล้วมันจอดอยู่ที่โรงจอดรถ
เฮ้ยรู้ไหมว่ารอมานานแค่ไหนเนี่ยเอาเป็นว่าผมแนะนำให้คุณออกไปด้วยแล้วกันนะ
ผมกำลังจะออกไปเดี๋ยวนี้แหละ
โอเค ว่าแต่ถือปืนอยู่เหรอปืนใช่ไหม ผมรู้สึกไม่แน่ใจเลยแต่นั่นคือปืนใช่ไหมเฮ้ย no ออกแบบนี้เลยเหรอออก exit แบบ exit แบบไม่มีชีวิต <laughs> exit จากเกมนี้ไปแล้วไม่ โอ้ no ผมไปก่อนแล้วผมขึ้นรถ drift ไม่รู้ทำไมการ drift มันดูมีมากแต่ไปแล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่แต่ไกลปู ผมรอด <sighs> ในที่สุดก็ออกจากที่บ้านนั้นได้สักทีในขณะที่รถวิ่งอยู่ผมขอบคุณพระเจ้าอย่างมากที่ไม่ต้องเห็นโรงแรมนั้นอีกหรือพนักงานต้อนรับ ฝันร้ายจากห้องเบอร์8ยังคงติดตามผมอยู่การที่เห็นคนถูกฆ่านั้นมันทำผมขนลุกไปหมดน่ะ เรียบร้อย <laughs> สิ่งสำคัญตอนนี้คือผมจะขับรถกลับบ้านผมไม่คิดว่าจะมีใครตามผมมาข้างหลังนะไอ้หนุ่มข้างหลัง <laughs> ข้างหลัง <laughs> สรุปคือซีแงนแน่นอนไม่น่ารอด แต่สุดท้ายก็ไม่แน่ใจว่าไอ้โรงแรมบ้านนี่คืออะไรกันแน่จะสื่อว่าทุกคนจริงๆแล้วตายไปหมดแล้วหรือเปล่ามันให้ feel แบบนั้นเลยอะผมว่าทุกคนที่เราเจอน่าจะเป็นผีทุกคนอาจจะเคยถูกฆ่าที่โรงแรมนี้โดยไอ้ฆาตกรคนนั้นนั่นแหละแล้ววิญญาณก็ติดอยู่ที่นี่วนเวียนอยู่แบบนี้และตัวละครหลักของเราก็ไม่รอด ไม่รู้สิเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ story ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของแขกหลอกโรงแรมหลอนในค่ำคืนนี้วันนี้ก็เช่นเคยขอบคุณทุกการสนับสนุนจากเพื่อนๆมากๆนะครับทั้งการกดไลค์การคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมทั้งคนที่สมัครสมาชิกหรือว่าส่ง Super Thanks มาด้วยผมซาบซึ้งมากๆที่เพื่อนๆคอยติดตามผลงานสำหรับตอนนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน bye bye ครับ ว่าแต่น้องสมชายที่เข้ามาใหม่น่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆ เย้ ขอบคุณครับ